นี้ก็ขึ้นมาเป็น 185 คนกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเว็บไซต์ KM Social กันค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ หรือยอด Follow ใน TikTok กันนะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยเนาะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เนาะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะคะ การสมัครสมาชิกค่ะง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเนาะชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ค่ะ ที่ใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้นะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้เราก็ใช้เป็นเพิ่มผู้ติดตามราคาถูกเนาะ บริการตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ ก็จะมีแบบรับประกันแล้วก็ไม่รับประกันกันด้วยนะ วันนี้เราก็จะเลือกเป็นรับประกันอันแรกตรงนี้ค่ะ 30 วันเนาะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ จะกดคัดลอกลิงก์ตรงแท็บตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะกดที่แชร์ตรงนี้เนาะ Copy ลิงก์มาเลยนะคะนำมาใส่แท็บเลยค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้เราจะเพิ่ม 100 ค่ะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ รับโบนัส 5%มาเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะ แล้วก็กดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยเนาะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามนี้กันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังประมวลผลอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะหรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะแล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยนะหรือว่าจะพิมพ์คำว่า @km-social ก็ได้นะคะเมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยเนาะหากเพื่อนของเราสนใจนะคะเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% กันด้วยนะคะและในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูซีรีส์หนังจีนเนาะเมนูใหม่อยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะครบ500 บาทกันแล้วค่ะก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะคะฟรีๆไปเลยนะก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันเนาะไปดู ผู้ติดตามโปรไฟล์ของเรากันนะ โปรไฟล์อันนี้นะคะยอดผู้ติดตามหรือยอด Follow นะคะก็อยู่ที่85คนเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะจากเดิมค่ะยอดผู้ติดตามมีอยู่85คนเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น185คนกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะแทบจะไม่ต้องรออะไรกันเยอะเลยเนาะสั่งซื้อไปไม่ถึง5นาทีกันเลยนะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM-social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วค่ะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะหากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ